โอ้ ตีลังกาได้เจ้า พี่เดือนก็นอนให้อาบน้ำให้นะคะ ดู
พ่อเดี๋ยวซื้อไหม
เออ เออ
เอาเรียนน้ำพอ
จะสิเล่นจะสิหนีเพื่อน
เอามือนี้แป้งห่อนนี่เด่น ย่อมไม่ฉีดน้ำเนี่ย
เออ โอ้ ตีลังกาได้เจ้า ตาเหลืองแล้ว เฮ้ย บ่มีไฟโจมขึ้นเด้อ เออ
เออข้างเนี่ยข้างเก่งนี่อยู่เลย
เอ อ
เอาปล่อยพอแล้วเนาะ
เออพอแล้วแชะ เออ เออ แชะเปื้อน เออตะกร้าตะกร้าบุญบุญ เจ้า
เฮ้ย
เจ้าของเลยสิหมื่น เออเออ เออ เครียดอีกเครียดอีก มันจะมึนน่ะนะ เออ เอ้ย โอ้
โอ้ย เจ้าเอ้ย
นี่ตีลังกาลงหันเด้เจ้า เจ้าเออ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ <laughs> นี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยสไลด์เล่นคือพี่ดาวเลย เอ้ยเล่นเหมือนพี่ดาวเลย สไลด์ใหม่แล้วลุกขึ้นสไลด์ใหม่ ลุกมาได้เออเออ เออ เออเออลุกมาได้เออเออ เออเอาแล้วปื้มทำอะไรเนี่ยหนูลุกไม่ขึ้น เออ เบิดแหงเออ เออ เออ ลุกอ่ะอึ๊บเอาไหมหนึ่งสองอึ๊บเออ
แล้วข้าบัวนี่ยังไม่ได้บอกมัน ถ้าได้ตัวซ้ำ
เออ
อยู่
ไอตัวอะไรเนี่ย โอ้ย รู้ไม่แบ่งกันเลยละ เอ้ย เอ้ยส้นแม่ออกอีกเอ้ย ให้แม่เล่นน้ำแน่เจ้าของก็เล่นแม่มึง หวงอีกเอ้ย <laughs> หวงอีก ดูไปถูแม่เอ้ยยิ้มเอ้ยยิ้มเอ้ยน่ารักจังเลย
ว่าพูดไว้ฉีดน้ำไม่นั้นบ่พ่อกันแย่งกันแล้วแม่กับลูก
เออ
แม่กับลูกอยากเล่นน้ำลูก
เออ โอ้ยสิตีลังกา ลูกก็หวงเนาะแม่ก็อยากเล่น เออ มันจะตีลังกาละเจ้าโอ้มือ <laughs>
น้ำให้ น้ำข้าวเดียว
เออ ให้แม่เล่นน้ำมึง แต่เอ๋ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ดูพี่เดือน ดูพี่เดือนก็เล่น โอ้โหร้อน เออ พี่เดือนก็นอนให้อาบน้ำให้นะคะดู โอ้ดู น่าจะร้อนนะคะอากาศร้อนมาก ดูเล่น เอ้ยนี่พี่เดือน เออดูเล่นดูสวนน้อง อันนี้ลิง อันนี้ไม่ใช่ช้างอันนี้ลิง อันนี้ลิง อันนี้ลิง ลิงมีงวง
ไปทางนี้แหงแล้วทางนี้แหงแล้ว
เออ คนฉวยอะไรเล่นแบบนี้อ่ะคนฉวยอ่ะ เออ ชุบแป้งแล้วเหลือทอด ทอดเลยไหมจอจอ ทอดไหม ทอดเลยไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวจอทอดไหม ทอดไหมจอจอ กระทะพร้อมแล้วนะ อ้าวแห้งหมดแล้ว ว้าย ว้าย <laughs> เศษดินใส่ มันแห้งหมดแล้วเจ้า ดูบนตัวตัวเองบ้าง เอ้ย เอ้ยอย่าเปิด
เห็นสิ้นวะ
เออ
เพราะว่ามัน
โอ้ดูท่าอะไร ทำไม อี หมู
เศร้าแล้วล่ะ
หมู หมู อุ้ย
กินมาตั้งหลายมื้อแล้วมัน
อุ้ย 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 เอ้ยดูดูดู
ค่อยเก็บใจมันอยู่
ตัวจะเท่าพี่ดาวแล้วดู เต็มหลุมเลย พระเจ้าเต็มหลุมเลยอ่ะ พระเจ้าเต็มหลุมเลย เอ๋ย
เที่ยงว่ามันอันนี้
เออ พระเจ้าหนูนอนเต็มหลุมเลยอ่ะ
เจ็บไหมวะที
นี่แห้งเลย ถือรองเท้า safety
นี่ ดูดูดู จับหัวแม่
ตกกับบ่ลองใส่บูทเบิ่ง
เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย ฮะจันเจ้า
บ่มันจะ
ตัวอะไร
นี่อยู่ ด้านนักอีก
เออ
นี่ตอนนี้คืองานหนึ่ง รองเท้าตัดเป็นตาปลา
บ่ไหนอยู่เขาว่ามันแพงโหด มันจะดีกว่าอัน
แห้งจะรู้อันสีเขียวสีม่วงสีสีใส่แห้ง
มันบางนู่นน่ะ
เจ้า เจ้า
ไปว่าไปฉีดน้ำให้
เจ้า
เดี๋ยวกินน้ำให้แจ้ง
เฮ้ย
แล้ว
ต้องนิ่งเงี้ยไป
เฮ้ย มันแห้งหมดแล้วดิ
เฮ้ยฉีดให้แป้งแป้งมันร้อน
เออ
โอ้ยมันฉีดมันลงในเจ้าเอ้ย
ฉีดให้ก็ไม่แป้ง
โอ้ยนั่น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 บอสในขาดคำอยู่
ฉีดให้แป้งก็ไปฉีดให้เจ้าหรอกเว้ยเอาแป้งเอามาเหนียวมาเกลียดที่เหนียว
เออ เออเครียดเฮ้ย ทำไมพี่ปื้มไม่ฉีดให้หนู
ฉีดให้ก็ไม่แป้งดีกว่าเว้ย
เออ ว้ายพี่ปื้มไม่ฉีดให้ว้าย เฮ้ยดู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 อยากเล่นน้ำ
น้ำมาฉีดน้ำใหม่เป็นย่างนี้
อยากได้ขี่ต้มยังวะ
อืม มาแล้วมาแล้ว
ฉีดให้แม่แป้งเว้ยฉีดให้เจ้าเว้ย
นี่ทำไมไม่ฉีดให้หนู ไง
เฮ้ย พอแล้วไปหยิบเหลืองแล้วเอา พอแล้วฉีดหน่อยเดียวป้องหัวเดี๋ยวพี่ปื้มพี่ฉีดให้อยู่ในบ่อน้ำพุ
เออ
เอาเดี๋ยวพี่ปื้มฉีดบ่อน้ำพุให้เอาหน่อยมันบ่อน้ำพุเอาเด็ดในบ่อน้ำพุขุดเลย
เอ้ยดู
เฮ้ยเอาเสีย ไปพอแล้ว
ตา
เฮ้ย
ดูดู
ยังรู้เรียน ไอ้เรื่องใจยังใจยังให้